สวัสดีครับผมมาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำหรือกับอาจารย์ปรีชาอีกคือเก่าและเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้เฮากะ ส่วนมากวันนี้กะขอมานั่งคุยกันแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับผมกับ FC ทุกท่านหรือพ่อบ้านแม่บ้าน หรือพี่ๆน้องๆที่กำลังเข้ามา รับชมรับดูแบบสดๆร้อนๆอย่างประมาณนี้นะครับผม ถ้าหากพี่ๆหรือ FC ทุกท่านหรือพ่อบ้านแม่บ้าน เจอคลิปนี้พ้อคลิปนี้เฮากะ ส่วนมากจะมานั่งคุยกันเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ อย่างอาจารย์นะครับผม ที่จะมาเป็นช่างปั๊มน้ำ โอ้ ก่อนที่จะ มาเป็นช่าง ซ่อมปั๊มน้ำดูแลปั๊มน้ำตรวจเช็คระบบปั๊มน้ำเนี่ย อาจารย์ครับ เคยใช้ ชีวิตแบบโอ้ยแต่ก่อนเนาะมันลำบากเนาะในการจะซ่อมดูแลปั๊มน้ำจะหาที่ศึกษานะครับผมจะหาที่เล่าเรียนจะหาอะไรมันลำบากเมื่อก่อนเนาะ โทรศัพท์ก็บ่ทันได้ทันสมัยเลยนะครับ40 ปี 50 ปีที่ผ่านมานะครับผม ก็ จนได้ไปพ้อกับอาจารย์ท่านที่เป็นช่างปั๊มน้ำรุ่นเก่าๆแต่ท่านก็เสียไปแล้วแหละเป็นอาจารย์นะครับที่ท่านสอนมา ท่านก็ชี้แนะท่านอะไรก็ ให้ความรู้หลายๆอย่างแล้วก็เจ้าของก็ไปเรียนเพิ่มเติมนะครับอีกอย่างหนึ่งเป็นช่างไฟด้วยครับก็ มาศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับผมแต่ตอนนี้ไฟไม่ได้ทำแล้วนะครับกระแสไฟฟ้านี่บ่ไหวเมื่อยนะครับปวดหลังนะครับ แล้วก็ มันมีหลายครั้งหลายคราวนะครับผมเพราะว่าการซ่อมปั๊มน้ำในแต่ก่อน มัน เครื่องมือหรือเทคนิคก็บ่ทันทันสมัยคือซุมื้อนี้เนาะนะครับการจะใช้โอห์มหรือใช้ไขควงลองไฟอย่างแต่ก่อนมันก็ยังบ่ทันสมัยครับทุกมื้อนี้เกลื่อนไปเบิดนะครับผมอุปกรณ์ไขควงลองไฟ แล้วก็ ไขควงที่สามารถเช็คสายไฟได้ว่าไฟรั่วไฟไม่รั่วตรงจุดไหนนะแล้วก็มีตัววัดไฟตัว ทุกวันนี้เขาดีนะครับผมแต่ก่อนไม่มีนะแบบนั้นนะครับผม ต้องแบบ บางทีจับตัวมอเตอร์อย่างเงี้ยกระแสไฟรั่วนี่ไฟดูดเลยนะครับผมดังนั้น เวลาเขาซ่อมหรือเขาดูแลก็ ให้ตรวจเช็คเบิ่งดีๆในเรื่องของตัวมอเตอร์นะครับเพราะว่ามอเตอร์บางตัวนี่ไฟรั่วนะ ไฟรั่วเป็นไฟกาวรั่วออกมาเต็มเลยนะครับเวลาเราไปแตะไปจับมันก็จะดูดเอานะครับก็ให้ระวังนะครับ ก็เลยจะมาให้กำลังใจกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก FC ทุกกำลังใจนะครับท่าน ที่คอมเมนต์มาก็บอกว่า ก็พยายามดูคลิปของอาจารย์ศึกษาในคลิปของอาจารย์เนี่ยหลายคลิปมากเลย ก็ลองซ่อมและทำซ่อมเองทำของปั๊มน้ำของตัวเอง ซ่อมได้นะครับผมท่านบอกว่าท่านซ่อมได้ดูแล้วมีความรู้สึกว่าอบอุ่นดูแล้วมีความรู้สึกว่าเข้าใจ สามารถแกะซ่อมหรือสามารถทำได้เขาบอกงี้ ผมก็ยิ้มยิ้มในใจนะครับ ผมบอกโอ้ คือมีความสุขนะครับ ผมถ้าหากFC ท่านใดหรือลูกศิษย์ลูกหาที่ท่านคอมเมนต์มาบอกว่าทำได้ซ่อมได้เงี้ยอาจารย์ก็จะยิ้มในใจเลยบอกว่า อันนี้แหละมันเป็นหนทางสายบุญที่เราจะ บอกต่อซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ ถามว่าหลายๆท่านก็ทำเหมือนกันนะครับ ผมอาจารย์หลายๆอาจารย์เลยเขาก็ลงคลิปทำคลิป แต่อาจารย์ก็ไม่รู้หรือแต่ละความรู้ของอาจารย์ แต่ละองค์ประกอบของอาจารย์น่ะ เขาจะบอกเราประมาณไหน ให้ความกระจ่างให้กับเราประมาณไหน ชี้แนะประมาณไหน มันจบไหมแล้วมัน ขาดไหมกับการที่เราจะซ่อมในแต่ละครั้งนะครับ ผมก็ให้วิเคราะห์ดูในการดูคลิปของอาจารย์แต่ละท่านนะครับ แต่อย่างอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ไม่เก่งนะครับ ผมอาจารย์ก็พอทำได้นิดหน่อย ก็มีหลายท่านก็บอกว่าอาจารย์ก็ขอเรียกอาจารย์เลยนะเพราะว่ายังไงอาจารย์ก็เป็นผู้ที่ให้เป็นผู้ที่มีความรู้แล้วก็เป็นผู้ที่ให้ความรู้ พวกผมก็ขอเรียกอาจารย์นะครับ เพราะว่า หลายท่านเลยเขาก็เรียกกันมาแบบนี้แบบนี้นะครับ ตั้งแต่รุ่นไหนรุ่นไหนเขาก็เรียกกันอาจารย์อาจารย์ ซึ่ง อาจารย์ก็ไม่ได้เก่งวิโสอะไรกันนานะครับ ผมก็ออกตัวไว้ก่อนนะครับ อาจารย์ก็พอทำได้นะครับ ผมก็ศึกษาเรียนรู้มากับอาจารย์ที่ท่านเป็นบรมาจารย์และท่านก็เสียชีวิตไปแล้วก็คือนำความรู้เหล่านี้มา หลายท่านเขาก็มองว่าองค์ประกอบของปั๊มน้ำเนี่ย มันมีไม่เยอะนะครับ มันมีไม่เยอะเหมือนกับแบบ เครื่องยนต์กลไกอิเล็กทรอนิกส์อะไรมากมาย มันไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ หลายท่านก็บอกว่าดูแล้วก็พอเข้าใจแล้วก็มาดูคำอธิบายของอาจารย์ มาศึกษามาเรียนรู้เพิ่มเติม ก็จะได้สิ่งเหล่านี้ไปอีกเยอะเลย นะครับ ดังนั้นคนเรานะไม่เก่งมาจากไหนเรามันเก่งที่ตัวของเราในตอนเนี้ยนะครับไม่ได้เก่งมาจากท้องพ่อท้องแม่เราหรอกนะครับ ผมเพราะว่าพ่อกับแม่เรานี่ก็ ท่านก็ให้ เลี้ยงเรามาเติบโตเรามาเนี่ยเลี้ยงเรามาให้ความรู้กับพื้นฐานในคำว่า เบื้องต้นแล้วเราก็ไปศึกษาก็ตามโรงเรียนพอได้ศึกษาตามโรงเรียนก็เติบโตใหญ่มาก็มีความรู้กระจ่างออกก็เราก็มาศึกษา ตรงจุดนี้เพิ่มเติมทุกที่ทุกคนนะครับ ผมไม่ได้เก่งมาจากกำเนิดนะครับ ผม ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ที่เปิดโอกาสตรงจุดนี้ให้นะครับ ส่วนอาจารย์ ก็ไม่หวังสิ่งใดก็ขอให้พี่ๆน้องๆ FC ดูแล้วก็นำปฏิบัตินะครับ ถ้าหากไม่ได้ตรงจุดไหน ติดขัดตรงจุดไหน มีปัญหาตรงจุดไหน ให้โทรสอบถามอาจารย์ได้นะครับ ผมว่า อาจารย์ของผมติดขัดตรงจุดนี้ เอาใบพัดเข้าไปแล้วติดทำไงครับอาจารย์ ตรงจุดนี้อาจารย์ก็จะชี้แนะเอาใบพัดเข้าไปแล้วติดเนี่ยนะครับ หลายๆท่านนะครับ ประกอบเข้าไปแล้วทำเข้าไปแล้ว มันมีปัญหาเรื่องตรงจุดนี้ เมื่อก่อนเชื่อไหมอาจารย์ก็ทำอาจารย์ก็เป็นนะไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะครับ ประกอบใบพัดเข้าไปเสร็จปุ๊บ เสียบมอเตอร์ มันไม่หมุนเอ้า ไม่หมุนดูตูดมอเตอร์ก็ไม่หมุนนะครับ ตอนแรกอาจารย์จำได้เลยว่า อาจารย์เขาไม่สอนอาจารย์นะครับเคสนี้ อาจารย์เขาก็นั่งดูว่าดูที่ว่าอาจารย์จะทำได้ไหมเพราะประกอบเข้าไปแล้ว ใบพัดมันติดนะครับมันไม่หมุนเลย อาจารย์เขาก็นั่งอยู่เขาก็มอง ชำเลืองตามองดูอาจารย์มอง ดูที่ว่าเขาจะไปเป็นไหมดูที่ว่าเขาจะทำแบบไหนนะครับ แล้วอาจารย์ก็นั่งนึกว่าเอ๊ะเราประกอบเข้าไปแล้วทำไมไม่หมุนเป็นเพราะอะไร ลองไปขยับน็อต ตรงใบพัดดูขยับปุ๊บ หมุนออกมาสักเกลียวสองเกลียวมันรวมๆหน่อย มันก็หมุนได้ อ้าว พอหมุนได้เสร็จปุ๊บ เราอยากจะใช้แบบนั้นเลย มันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันหลวมก้องเก้งก้องเก้งก้องเก้งอย่างเงี้ยมันหลวม เวลาปั๊มมันทำงานมันจะตีเกลียวออกน็อตตัวเล็กๆมันจะตีออกหมดเลยมันจะคลายออกมา พอมันคลายออกแล้วใบมันก็ยังมีการขยับออกมาตีฝาหน้านะครับ มันจะออกมาตีฝาหน้าดังนั้นเราไม่ สมควรเป็นอย่างยิ่งไม่ต้องไปทำนะครับ หมุนให้แน่นเข้าไปนะครับหมุนให้แน่นนะครับ อ้าว หมุนแน่นเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วมันติดเขาเรียกว่ามันติดด้านหลังของใบพัดมันติดตรงเสื้อเอาซิ่งมันจะติดแนบสนิทเลยมันไม่หมุน เคสเนี้ย อาจารย์ของอาจารย์เขาก็นั่งมองดูที่ว่าอาจารย์จะทำไงอาจารย์ก็ลื้อเข้าลื้อออกลื้อเข้าลื้อออก ลื้ออยู่3รอบ นะครับผม เลี้ยงชุดสิงคอเข้าไปใหม่เลี้ยงสปริงเข้าไปใหม่เลี้ยงอะไรเข้าไปใหม่เลี้ยงหมดแล้ว หมุนเข้าไป <laughs> ยังไม่หมุนอีกใช่ไหมแล้วอาจารย์เขาก็นั่งดูอยู่งั้นดูที่ว่าอาจารย์จะทำแบบไหน อาจารย์ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะมันมีการติดไหมนะอาจารย์ก็นั่งนึก เอ๊ะมันมีการติดไหมว่าอาจารย์วิเคราะห์ดู นั่งดูเพราะว่าตอนฝึกงานเรียนอยู่นี่ก็มีเวลาเนาะเราก็มานั่งวิเคราะห์ อ๋อมันติดด้านใบหรือเปล่ามันติดใบพัดที่มันไปติดตรงเอาเสื้อไหม ติดตรงเอาซิ่งเนี่ยตรงเสื้อนี้ไหม เราก็มานั่งนึก ก็เลยหันตูดมอเตอร์ ครับเอาด้านหน้าไปข้างนอกเอาด้านตูดมอเตอร์มาใช้ไขควงปากแบนเสียบไปตรงแกนมอเตอร์ตอกเบาๆปกปกปก ตอกเสร็จลองหมุนเอ้า หมุนได้นี่ อาจารย์เขาก็นั่งอยู่ด้านข้างเขาก็ยิ้ม ยิ้มเพราะว่าอาจารย์มีไหวพริบที่ไปทำแบบนี้ได้เขาก็นั่งยิ้มนะ แล้วอาจารย์ก็มองไปดูหน้าเขาบอกว่าอาจารย์ผมทำแบบนี้ได้ไหมถูกต้องไหมที่เราตีแบบเนี้ย แล้วมันมีการขยับของลูกปืนแล้วมันมีการขยับอะไรมันมีการเสียหายไหม อาจารย์เขาก็ตอบบอกว่าไม่มีแบบนี้แหละคือวิธีการแก้ในเรื่องใบพัดติดเราต้องแก้ด้วยลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะ เรามีการเลียงเข้าไปใหม่นะตอนแรกนะเราคิดว่าเราเข้าไป ใบพัดผิดเข้าสิงคอผิดเข้าสปริงผิด หรือ3รอบ4รอบวันนั้นนะจนอาจารย์ก็นั่งมองดูอยู่ จนผลสุดท้ายอาจารย์เลยต้องมาพลิกแพลงว่าตอกตรงตูดมอเตอร์ อันนี้อาจารย์เขาไม่ได้สอนนะแต่พออาจารย์ทำได้เขาจึงชี้แนะมา อาจารย์เขาก็ชี้แนะมานี่แหละคือขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะต้องแก้นะตรงจุดนี้ แต่ถ้าหากเราตอกตูดมอเตอร์แล้วเนี่ย มันไม่มีการขยับไม่มีอะไรเลยเนี่ยให้ดูชุดสปริงของซีลคอหรือ mechanical seal ให้ดูดีๆ แล้วก็ดูในระดับของใบพัดว่าเราเข้าถูกหรือเข้าผิดไหมนะครับตรงจุดนี้ ดังนั้น เส้นผมบังภูเขาตรงจุดนี้ก็มีจุดนี้แหละที่อาจารย์แบบ เป็นสิ่งที่เราต้องนั่งวิเคราะห์แล้วเป็นสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันนะตรงจุดนี้นะครับดังนั้น กระบอกไดแฟ้ม อีกอันหนึ่ง ปั๊มสี่เหลี่ยมนะครับ หลายท่านเลยเนี่ย หลายท่านเลยบอกว่าเสียแล้ว แย่เข้าไป เสียแล้ว นะครับ ของฮิตาชิมิตซูถ้าหากเป็นปั๊มสี่เหลี่ยมกระบอกไดแฟ้ม ลักษณะนี้อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะครับผมก็ขอให้ใช้แต่เราไปเช็คดูตัวอื่น เราต้องสังเกตปั๊มของเราก่อนว่าอาการเป็นแบบไหนตึกตักตึกตักตึกตักหรือตืดยาว ปั๊มไม่ตัด ตึกตักตึกตักตึกตักในกรณีที่เราใช้น้ำหรือมันตึกตัก ตึกตักโดยที่เราไม่ได้ใช้น้ำปิดน้ำแล้วยังดังขึ้นมาเอง นะครับถ้าหากเราปิดปั๊มแล้วดังขึ้นมาเองอันนี้มีจุดรั่วจุดซึมภายในบ้าน แล้วก็มีน้ำย้อนออกจากลิ้นวาล์วของตัวปั๊มนะครับแล้วก็มีน้ำย้อนออกจาก เช็ควาล์วของบายพาสถ้าหากที่บ้านเรามีน้ำบายพาสเขาเรียกว่าอีกเส้นหนึ่ง ใช้น้ำสายตรงก็ได้ใช้น้ำผ่านปั๊มก็ได้นะครับที่ดังขึ้นมาเองนะครับผม ส่วนไอ้ตึกตักตึกตักตึกตักในกรณีที่เราใช้น้ำเบาแรงเบาแรงเบาแรง ให้เน้นไปที่ตัว pressure ก่อนนะครับปรับแต่งตัว pressure ช่วยสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ดูก๊อกบ้านเราว่ามีขยะเข้าไปอุดตันไหมนะครับผม ส่วนตัวนี้ เอาไว้เป็นที่หลังเรามาแก้ตรงจุดนี้หมดแล้วมันยังมีปัญหาอยู่มันยังไม่ตัดหรือมันยังตึกตักตึกตักอยู่ทั้งที่แก้ตรงจุดนี้หมดแล้ว ค่อยไปเปลี่ยนตัวนี้ไม่งั้นเราจะเสียตังค์เยอะนะครับถ้าหากเราเปลี่ยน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 เลยเสียตังค์เยอะแน่นอนดังนั้น เราค่อยไล่เอานะครับว่าเป็นตัวไหนกันแน่อันนี้เฉพาะสี่เหลี่ยมนะครับผม ส่วนถังกลมเราก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง วันนี้อาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก FC ทุกกำลังใจนะครับขอขอบคุณกับพี่ๆที่ หิ้วของฝากมานะครับขอขอบคุณมากๆณโอกาสนี้เพราะ ปีชาก็ไม่มีอะไรให้แล้วท่านก็เลยเอาสิ่งดีมาให้ปีชาผมขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงเป็น ผลไม้ในสวนนะครับก็ขอขอบคุณก็บอกว่าไม่มีอะไรที่จะให้อาจารย์ก็ขอสิ่งเหล่านี้ตอบแทนให้เพราะอาจารย์ก็ให้สิ่งดีๆ ผู้คนเยอะมากเลยประมาณนี้ก็เลยเอาสิ่งนี้มาให้ครับ ฝากมาตามที่อยู่บางท่านก็หิ้วมาฝากมาจากชุมพรอย่างนี้ท่านก็ผ่าน มาธุระมาโรงพยาบาลทหารเรือท่านก็ผ่านท่านก็มาจอดแวะของมาให้ก็ขอขอบคุณนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์ก็ขอ ให้ สิ่งดีๆเหล่านี้อยู่กับพี่ๆน้องๆอยู่กับ FC นานๆเยอะๆกับสิ่งเนี้ยคุณค่าสิ่งนี้พอท่านไปศึกษาเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ก็อยู่กับตัวท่านเลยมันก็จะฝังอยู่กับจิตกับท่านกับหัวใจของท่านว่าท่านซ่อมได้ดูแลได้ ผมขออย่างเดียวก็ขอให้พี่ๆน้องๆ FC ซ่อมและประหยัดเงินที่บ้านเราเพราะว่าอาจารย์จะเน้นในเรื่องการประหยัดนะครับไม่ได้เน้นให้ฟุ่มเฟือยนะครับ ทุกวันนี้มันหากินยากหากินลำบากมากนะครับดังนั้น ก็เอาเทคนิคตรงจุดนี้ไปลองศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมดูนะครับอาจารย์หวังว่า ไม่มากก็น้อยที่จะได้สิ่งเหล่านี้ไป ใช้หรือไปปฏิบัติในครอบครัวบ้านเรานะครับดังนั้นอาจารย์ก็ขอให้ทุกคนและทุกท่านสู้ๆกับสิ่งเหล่านี้นะครับศึกษาวันละนิดแล้วก็ดูวันละนิดก็ ปฏิบัติตอนไปเรื่อยๆนะครับผมส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ